ทำให้ลูกของคุณคลอดก่อนกำหนด หมอเสียใจด้วยนะคะ
นาบอกว่าเป็นผู้ชายที่ดูดี อุ่น คนนี้แน่เลยอะ คุณคือคู่เดทของฉันใช่ไหมคะ ฉันชื่อดาวนะคะ เป็นพนักงานออฟฟิศ ถ้าคุณอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ถามฉันได้เลยนะคะ
แม่อธิบายชัดเจนขนาดนี้
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าบอสจะยอมจดทะเบียนกับผู้หญิงที่เพิ่งเจอหน้ากันครั้งแรกอะ
แกไม่ต้องมาแซวฉันเลยคอม ความคิดแกไม่ใช่เหรอ ที่บอกให้ฉันหาแม่ใหม่ให้มิลิน ทำไงได้วะ มิลินดันชอบผู้หญิงคนนี้ซะด้วยสิ
เมื่อเก้าปีก่อน ถ้าผมไม่พาบอสไปดื่มจนเมา ก็คงไม่เกิดเรื่อง บอสก็คงไม่มีลูก จนกลายเป็นโซ่คล้องขาแบบนี้หรอกครับ
รู้ตัวนี่
ยายดาว ฉันนัดให้แกไปเจอคนหนึ่ง แต่แกดันไปเจออีกคนหนึ่ง จดทะเบียนสมรสกับเขาเรียบร้อยแล้วด้วย แถมเขายังมีลูกติดอีก โอ้ย หัวอีนาจะปวด
ไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันเองก็เคยผ่านการมีลูกมาแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย ห้ามพูด เรื่องแบบนี้ใครเขาพูดกันเล่า ไม่มีผู้ชายที่ไหนรับได้หรอก
ไม่เป็นไรหรอก ขนาดฉันยังรับได้เลยนะ ที่เขามีลูกติดอะ
นี่ยายดาว สมัยนี้เนี่ย ไม่มีผู้ชายที่ไหนรับได้หรอกนะ ผู้หญิงที่เคยผ่านการมีลูกแล้วว่า
แกไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ฉันมั่นใจนะ ว่าเขาเป็นคนดี ที่ฉันตัดสินใจจดทะเบียนกับเขาเนี่ย เพราะว่า ฉันหลงรัก
นี่ ไปเจอเขาครั้งเดียว หลงรักเขาแล้วเหรอ
นี่ ฟังฉันพูดให้จบก่อนสิ ฉันจะบอกว่า ฉัน หลงรักลูกสาวของเขา
โอ้ย โล่งอกไปที
แล้วก็หลงรักเขาด้วย เวลาฉันอยู่ใกล้เขานะแก ฉันรู้สึกอบอุ่นมากเลยอะ
ค่ะ คุณเพื่อน เอาเถอะ ฉันเคารพการตัดสินใจของแก ฉันขอแค่ แกเจอคนที่ดีก็พอ
ขอบใจแกมากนะ
อืม <laughs> ฉันไปก่อนดีกว่า พอดีฉันจะไปกินบานาน่า โบ๊ท ไปดีกว่าอะคืน ไปละ บ๊ายบาย
คุณ ฉันประชุมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราพาลูกไปช้อปปิ้งกัน
อ๋อ ได้สิ
โอเคค่ะ
ยังไม่ทันอะไรเลย ชวนฉันไปช้อปปิ้งแล้ว
เขาก็แค่อยากพาคุณหนูไปเที่ยวเล่น ไปเล่นของเล่น ไปกินไอติม บอสคิดมาก ไม่น่าเลยถึงโสดอยู่อย่างเงี้ย
ทะลึ่งเลยลามปาม เพื่อนเล่นเหรอ คอยดู เดี๋ยวก็รู้ คุณ ไม่เห็นจำเป็นต้องซื้อของแพงขนาดนี้ให้มิลินเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถือว่าเป็นการซื้อของต้อนรับ ที่เราได้เป็นแม่ลูกกันไง ใช่ไหมคะมิลิน
ขอบคุณนะคะ หนูรักแม่ที่สุดเลย
ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ลูกสาวค่ะ ลูกคุณน่ารักน่าชังมากเลยนะคะ มีปานแดงที่มือซ้ายด้วย
คุณคะ มิลินใช่ลูกจริงๆของคุณไหมคะ
ใช่สิครับ ทำไมเหรอ
แล้วแม่ของเขาล่ะคะ อยู่ที่ไหน
ตั้งแต่แม่เขาหย่ากับผมไป เขาก็ไปอยู่ต่างประเทศ คุณมีอะไรหรือเปล่า
คงไม่ใช่หรอกดาว ลูกแกเสียไปตั้งแต่เก้าปีที่แล้ว ไม่มีอะไรค่ะ ฉันก็ถามไปอย่างนั้นแหละ
งั้นเรากลับมาเถอะเนาะไป
พูดนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวเขาไปดูตอนนี้เลยค่ะ ไปคุณ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูคอนโดกัน ต่อไปเราจะไปอยู่คอนโดด้วยกัน
ไปดูคอนโด หมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่าต่อไปเราจะไปเช่าคอนโดอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวไงล่ะคะ เข้าใจไหมคะคุณสามี
เข้าใจแล้วครับ
ไปกันเถอะค่ะ
ไป
มิลินคะ แม่ขอโทษนะลูก คอนโดที่นี่มันแพงเกินไปอ่ะ เราไปหาคอนโดอื่นที่ราคาถูกกว่านี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
งั้นเอางี้คุณ พอดีผมมีคอนโดอยู่ที่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู เราไปดูที่ใหม่กันดีกว่าเนาะ ไป ถึงแล้ว
โห คอนโดสวยจังเลยค่ะพ่อ
ชอบไหมลูก
ชอบมากเลยค่ะ
แล้วคุณล่ะชอบไหม
ก็น่าอยู่ดีนะคะ ว่าแต่ค่าเช่าแพงไหมคะคุณ
ไม่แพงหรอกเดือนละห้าพันเอง
จริงเหรอคะ ทำไมถูกจังเลยอ่ะ นี่คุณล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย ถูกแบบนี้เนี่ย ต้องมีอะไรไม่ดีแน่เลยอ่ะ หรือว่าจะมีผีหรือเปล่าคะ
ไปกันใหญ่แล้วคุณ ที่ผมเช่าได้ถูกแบบเนี้ยเพราะผมรู้จักกับเจ้าของห้อง แล้วพอดีเจ้าของห้องเขาไม่อยู่เขาไปอยู่ต่างประเทศเขาก็เลยให้เช่าถูกแบบ
อืม แบบนี้นี่เอง ไปลูก เราไปดูห้องนอนกันเถอะ
ค่ะ
โอ้โหมิลิน ห้องนอนกว้างมากเลยอะ
แน่มาก
เตียงนุ่มมากเลย ชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้เรานอนห้องนี้ด้วยกันเนาะ
โอเคค่ะ
ไม่ได้นอนตรงไหนดี ตรงนี้หรือว่าตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวแม่นอนตรงนี้ แล้วเราก็แต่งห้องเป็นสีชมพูดีไหม มิลิน เรียกพ่อมากินข้าวได้แล้วลูก
โห กับข้าวฝีมือแม่น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
จริงเหรอคะ งั้นต่อไปนี้เนี่ยแม่ทำกับข้าวกินทุกวันเลยดีไหม
ดีค่ะ
คุณคะ เก้าอี้ห้องเรามีแค่สองตัวเองอะ
ไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปเอาเก้าอี้ที่โต๊ะข้างแป้งมานั่งแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
กินเยอะๆนะคะ
อ่ะ คุณก็กินเยอะ
ขอบคุณมากนะคะ
ๆ ผมก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกัน คุณดีกับผม กับมิลินมากเลย
กินข้าวกันเถอะค่ะ
เออคุณมิลินหลับแล้วอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปนอนข้างนอกแล้วกัน
ค่ะ ฝันดีนะคะ
ฝันดีครับ
แม่คะ คืนนี้แม่นอนกับหนูด้วยได้ไหมคะ
ได้สิลูก
พ่อด้วยนะคะ นอนกับหนูด้วย หนูอยากนอนกับพ่อแม่ค่ะ ได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นพ่อนอนฝั่งนี้แล้วกันเนาะ อย่าให้แม่นอนฝั่งนู้น
ค่ะ
นอนเลยตัวแสบ เมื่อกี้หลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ ตื่นมาทำไม นอน พ่อกับแม่นอนด้วยแล้ว ปกติมิลินจะหลับง่าย เดี๋ยวถ้ามิลินหลับแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไปนอนข้างนอกแล้วกัน
โอเคค่ะ
เฮ้ยคุณคุณคุณทำอะไรผมอ่ะอย่าบอกนะเมื่อคืนเรา
นี่คุณหัดดูแล้วค่อยพูดได้ไหมคุณนั่นแหละที่กอดฉันอยู่อ่ะ นี่คุณจะร้องเสียงดังทำไมนะฮะ ตกใจหมด เป็นผู้ชายซะเปล่าร้องอย่างกับฉันปั้มคุณนั่นแหละ
เอาคุณ ตื่นมาเจอเจอกันในสภาพนี้ผมก็ตกใจสิ
คุณจะตกใจทำไม เราสองคนเป็นสามีภรรยากันนะ นอนด้วยกันแล้วมันแปลกตรงไหนอะ ฉันไม่คุยกับคุณแล้ว ฉันไปทำกับข้าวดีกว่า
อืมมิลิน แสบจริงๆนะเด็กคนนี้ ฮัลโหล
บอสครับ บอสอยู่ไหนครับเนี่ย เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ คุณฟ้า คุณฟ้ากลับมาเมืองไทยแล้วครับ
อะไรนะ